จันทันก็สิใส่ไม้ยูคาคือเก่านะครับ ในส่วนของโครงสร้างทั้งเบิดนั่นแหละใส่เป็นไม้ยูคาลุงสิใส่เป็น สกรูยิงทั้งเบิดเลยบ่ได้ตอกตะปูนะครับ เวลารื้อถอนรื้อหยังมันจังสิง่ายโตล็อกพลาสติกล่างมันนี่ลุงสิใส่เป็นซีไลซีไลก็คือไม้ก็คือเหล็ก โครงฝานะครับ เป็นซีไล ธรรมดามันก็มีร่างล็อกต่างหากอยู่ แต่ว่าลุง ใส่เป็นซีไลเอา สวัสดีครับ ลุงสิพามาเบิง การก่อสร้างโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ แบบง่ายๆ ใส่วัสดุที่มีในฮั้วในสวน นะครับ แบบต้นทุนต่ำนะครับ เสานี่ก็สิใส่เป็น <laughs> เสาฮั้วเก่านะครับ เสาฮั้วที่มันเหลือ นะครับ แล้วก็มาต่อไม้ยูคา นะครับหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนข้อ 2 คือนี่ก็สิใส่เป็นไม้ยูคาคือกัน นะครับ ใส่เป็นไม้ยูคา อกไก่ก็สิใส่เป็นไม้ยูคานะครับ ทั้งเบิดใส่เป็นไม้ยูคานะครับ นอกจากเสา เสานี่ก็สิใส่เป็นเสาปูนเก่านะครับ เสาปูนหัวเสาหัว นะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆต้นทุนต่ำ นะครับ แบบต้นทุนบ่สูงนะครับเนาะ อันนี้โรงเรือน แต่ละโรงเรือนก็สิมีความยาวอยู่ 12 เมตรนะครับ ความกว้างก็สิอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 5 เมตร นะครับก็สองโรงเรือนนี่ก็ โรงเรือนหนึ่งก็จุได้180 กล่องนะครับสำหรับกล่องกุ้งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการ ต่างๆนะครับ ลุงสิ พาเบิงนะครับเนาะเพื่อเกิดแรงบันดาลใจ นะครับ ให้พี่ให้น้อง นะครับผู้ใดมีความชื่นชอบในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ในการปลูกผักนะครับเนาะ ต้นทุนต่ำ นะครับใส่ ต้นทุนที่บ่สูงนะครับ ไม้ยูคาที่ซื้อมาทั้งเบิดนี่ต่อโรงเรือนก็ อยู่1,100นะครับ1,100นะครับคันซอเฮาใส่เป็นเหล็กนะครับ มันก็สิต้นทุนมันก็สูงกว่า นะครับ นี่ก็สิใส่เป็นไม้ยูคาทั้งเบิดนะครับ นอกจากเสา นะครับลุงก็สิใส่เป็นเสาหัวเก่านะครับ เสากลางนี่ก็ใส่เป็นไม้ยูคานะครับ ทีมงาน
แต่แป๊บมันค้างแล้วมันอยู่สูง
ในส่วนของจันทันก็สิใส่ไม้ยูคาคือเก่านะครับ ใส่ไม้ยูคาคือเก่าทั้งเบิดเลยนะครับ ในส่วนของจันทันในส่วนของโครงสร้างทั้งเบิดนั่นแหละใส่เป็นไม้ยูคา นะครับ ลุงสิใส่เป็น สกรูยิงทั้งเบิดเลยบ่ได้ตอกตะปูนะครับ เวลารื้อถอนรื้อหยังมันจังสิง่ายเนาะ ใส่สกรูยิงทั้งเบิดเลย ครับ สำหรับตัวล็อกพลาสติก รางมันนี่ลุงสิใส่เป็นซีไลซีไลก็คือไม้ก็คือเหล็ก โครงฝานะครับ เป็นซีไล ธรรมดามันก็มีรางล็อกต่างหากอยู่ แต่ว่าลุง ใส่เป็นซีไลเอา มันสิถูกกว่า นะครับ ใส่เป็นซีไลเอาล็อกพลาสติกนะครับ ก็น็อตที่ใส่ก็น็อตดำน็อตฝานั่นละ น็อตที่ยิงฝา นี่ครับง่ายๆเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆต้นทุนต่ำ ต่อไปก็สิคลุมหลังคาพลาสติกนะครับเนาะ พลาสติกนี่ บ่แม่นพลาสติกใหม่นะครับบ่แม่นพลาสติก สั่งมา6 เมตรเนาะแต่ว่าลุงมาต่อกันเป็น3ท่อน นะครับลุงมาต่อกันเป็น3ท่อน <coughs> ซึ่งเป็นพลาสติกเก่าที่เหลือมาจากการทำงาน นะครับก็เอามาปรับใส่นะครับ เพื่อลดต้นทุน นะครับ เพื่อลดต้นทุน นะครับ3 คนพอดีนะครับ หัวกลางถ่าย3 คนนี่พอดี หัวกลางถ่ายเนาะ นะครับ เอาขึ้น
อุ้มไว้อุ้มไว้ขอลวด ขาดเลย พับลวดเลย
นี่แหละครับ ก็สิใส่สปริงล็อกล็อกไปเรื่อยๆกับซีไลน์ นะครับ เขาต้อง เฮ็ดชายนี่มันให้มันเสมอกันไปก่อนนะครับ ให้มันเสมอกันไปก่อน ข้างนี้บ่ต้องดึงก็ได้ เพียงแต่ว่าเฮา ให้มันเสมอ เฮาให้มันเสมอใช่มันเสมอ นะครับมันนี่เฮาค่อยไปดึงข้างพุ่นให้มันตึง นะครับ ก็สิประมาณนี้ เนาะ 3 คนสิพอดีเลย นะครับ สปริงล็อกนี่ลุงซื้อมาทางเน็ตเนาะแต่ว่าซีไลน์นี่ไปซื้อนำร้านวัสดุก่อสร้างนะครับก็มี เพราะว่าลุงบ่ได้ใส่รางล็อกของมันเองเนาะ ลุงใส่ <laughs> ซีไลน์เอาโครงฝ้านะครับก็ใส่ได้คือกันนะครับนั่นน่ะเพราะว่าเฮ็ดมาแล้วโรงหนึ่งเนาะโรงนี้เป็นโรงที่2นะครับ
เรื่องที่ว่า
พอมาด้านนี้เราก็ต้องเฮ็ดดึงให้มันตึงนะครับเราต้องดึงให้มันตึง นะครับผ้ายางเราสิได้ตึง เราต้องเฮ็ดให้มันตึง
เดี๋ยวก่อนลมมันดันก่อน
ต้องดึงตึง
ลมมันเหี่ยวก่อนมัน เสียงเลย
ไล่ดึงไปเรื่อยๆนะครับไล่ดึงไปเรื่อยๆ
ได้
มันด้านกลางตัวนั้นก็ตรงเนาะเดี๋ยวกัน
มันดันหยาเนาะมันดันหยา
อ๋อตลอดวิ่งต่อ
พอเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้ นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละ นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือสิทำ ร้าน
ต่อ
ทำห่านเฮ็ดห่านปลูก
รับเนาะ
นะครับเฮ็ดห่านปลูก
รับลงละ3,500 ครับ
ครับ อันนี้ห่านตัวนี้
อ๋อรับในค่าแรง
ลุงก็สิใส่
เราไม่ได้รับค่าของ
เศษของวัสดุที่มีในสวน
รับค่าของอะรับ ลงละ6,000
อยู่ นะครับ เมื่อของที่มีอยู่แล้วมันเบิด <laughs> ก็คงสิได้ซื้อแล้วบัดนี้ นะครับวิธีขั้นตอนการเฮ็ดจังใดเดี๋ยวลุงสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับจังใดก็กด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจหน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมีหยังดีๆเดี๋ยวลุงสิมา เว้าสู่พี่สู่น้อง ฟังอีกเนาะครับเนาะ ว่าปลูกผักในกล่องโฟมมันดีจังใดนะครับมันง่ายจังใด นะครับแล้วก็ขายได้ ในราคาจังใดนะครับเดี๋ยวลุงสิมา เว้าสู่พี่สู่น้องนะครับฟังอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ